หมด skill แล้วก็โดนผมไงผมช้อนหน้าเข้าไป เฮ้ย อย่ารอดอย่ารอดอย่ารอด เอาผมว่าผมได้เติมเพิ่มแน่นอน โอ้โหเสียงดังมาก <laughs> เดี๋ยวทำไมเสียงมันดังขนาดนี้เปิด5กล่องคือเปิดไปถึงด่าน2ด้วยเหรอหรือยังไงหรือยังไงไม่เข้าใจเปิดไปเลยก็กันน่าจะคุ้มกว่าอยู่แล้วแหละ โอเคแล้วกุญแจมา ใช้กุญแจเพื่อเปิดประตูผมว่าประมาณมุมนี้จะดีนะฮะผมว่าได้เลยสกรีนมาเลยเป็นไงล่ะสกรีนมาเลยปะล่ะอะไรอะเอฟเฟกต์สังหาร <laughs> อะไรวะเนี่ยกุญแจดอกแรกอ๋อมันเปิดมารวมเลย แล้วคือผมเหมาทุกอัน แล้วคือเหมาทุกอันโอเคฝั่งนี้ก็ตรงกลางนี้ ไปต่อครับ โอเคผมว่าผมได้เหมาแล้ว กุญแจเพิ่งได้โอเคเหมาทุกกล่อง
ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม 170,000 คน และมี ID RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 30 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคเวเพเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวเพเท่านั้น
แหละพลังความเกลือของนาคอสมันเริ่มมาแล้วเริ่มต้นนะจุดนี้ นี่เราจะกดตามแสงให้แสงวนมาปึ๊บแล้วเรากดตรงแสงพอดีปั๊บ ได้ปุ่มมาได้ปุ่ม โอเคได้ปุ่ม ไม่ได้เอฟเฟกต์ค่าไม่ใช่ปุ่มตอนนี้เหลืออยู่ 3,800 แล้วนะถึงกล่อง4อันเนี้ยผมอยากกดแล้วแบบได้กุญแจมาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะแบบว่า คุ้มไง ชึบ โอเคกุญแจไม่เด้งโอเค เรียบร้อยแม่งเหมาทุกกล่องเหมาตั้งแต่ด่าน1ยันด่านสุดท้าย กล่องกลางไป กล่องกลางนะแล้วเราเหลือขอบไว้ไงเราไล่กลางไปก่อน ไป เฮ้ยอ้าวปุ่มเอฟเฟกต์ <laughs> โอเคแม่งไม่เจอเลยใครเข้าใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมตอนนี้แบบว่านัวจัดตอนนี้ เหลือ 2,100 คูปองละเหลือ359 มารอบนี้คิรัวต้องเด้ง ถ้าคิรัวเด้งคือจบเลยผมไม่สุ่มแล้วผมได้เลยนะฮะซ้ายขวาซ้ายขวามาป่ายิงฉุบกันดีกว่า ถ้าชนะเขาถ้าชนะเอาซ้าย ถ้าเขาชนะเขาเอาซ้าย
ถ้าแพ้ข้างขวา
ถ้าเขาแพ้ถ้าเธอชนะเอาขวา
เอามา
เอามายิงยาวว่ากระเป๋ายิงฉุบ เขาชนะเอาซ้าย มาดูกันว่าซ้ายเนี่ยจะได้หรือเปล่า ปึ๊บ ประหยัดตังค์หน่อยเธอสาธุ ฮึบ โอเคเหมา โอเคครับแล้วกดแบบไม่ลังเล นึกว่ากุญแจจะมาแล้วคือแบบเหลือ4กล่องแต่ว่า ต้องกดอีก4รอบ แล้วตอนนี้กดรอบนี้คือ300 โอเคเติมเพิ่มแป๊บ <laughs> เหลือ3กล่องมันเท่าไหร่อ่ะคูปองเรากลับมาแล้วนะครับเป็น 1,300 นะฮะสุดท้ายกูก็ต้องเติมเพิ่มอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้โห my god มาเหอะกุญแจ แม่งเหมาทุกกล่องจริง เหมาทุกกล่อง เราจะลีราทำไมวะ โอ้โห จบละ ไม่ได้ดีใจแล้วตอนนี้ หมดละ เราได้แล้วนะครับสำหรับสกินคิรัว เหมาทุกกล่องตั้งแต่กล่องแรกยันกล่องสุดท้ายโอเคนี่มาแล้วคิรัวคิรัวมา นี่
金で買えるようなものなら
โอเค
真の宝とは言えないってことだろ。この程度のものなら楽勝でゲットしてこそ
เสียงมาแล้ว พี่อย่าลืม ไปวัดทำบุญนะโดเค็มมากเค็มจริงอะไรวะเนี่ยโอ้โหหมดไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปนับก่อน
プロのハンターなんじゃねえの。
โอเคได้กรอบโปรไฟล์แล้วเดี๋ยวผมรับทั้งหมดเลยดีกว่า นี่อันดับ50เท่เนาะเลขสวยเนาะอันดับ50เนาะมาตอนนี้เรามีตัวแท้งหน่อยน่าจะแบบพอมีลุ้นหน่อยนะฮะ มาขี่สเก็ตไป ขี่สเก็ตไปขี่สเก็ตไป เราได้โชว์ท่าวาร์ปให้ท่านผู้ชมดูยังวะ นี่ท่าวาร์ป เอ้ยมายืนดูได้ยังไง <laughs> ท่าวาร์ป
やっぱ俺も走ろうっと。
ไปลุยครับลุย ไม่มีท่านี้ด้วย อ๋อ มา ตะกบเขาเรียกว่าตะกบดาบ Dimension พี่หมดกี่ปองถ้าเป็น Dimension นี่ผมหมด ไปแค่ประมาณ 3,000 กว่าๆเองนะ Dimension
癖になってんの。
เพราะว่าผมรู้สึกว่า Dimension ตอนนั้นผมสุ่มดวงดีนะฮะ นี่มันคู่หูบันเทิง คู่หูสู่บันเทิงนะฮะกรกับ คิรัวใช่ปะที่ผมไม่เคยดูซีรีส์มานะ ไม่เคยดูอนิเมะ ของมันนะฮะ นี่เราฟาร์มเร็วเนี่ยเสร็จ55วิเนี่ยโคตรเร็วเลย
いいから先を急ごうぜ。今から追いかければまだ間に合う。
เอ๊ะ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 เอ้ย
カンブル。
เจ็บนิดเจ็บหน่อย
この
ถ้าสไลด์มันมีเสียงไง
ナイフよりよく切れるか。
เอ้ยงั้นไปไหนอ่ะ ผมเนี่ยงั้นไปไหน ชึบ skill 2ปั๊บนี่ผืนแตกมันตะกบดาบมาฮะเหมือน Dimension นะตะกบดาบเหมือน Dimension ถ้าเป็น skin อื่นมันตวัดไปทางซ้ายเอ้ยทางขวาแต่ถ้าเป็น skin นี้มันตวัดไปทางซ้ายนะฮะ
音殺しで動くな。
เฮ้ยซิลมันจะเอาซิลมันจะเอา ยังไง งัด แล้วตีเข้าไปข้างหลัง
เลือดเหลือน้อยแล้ว
เป็นไงล่ะโอ้โหโคตรตรึงโคตรตรึงเมื่อกี้มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้อ่ะขึ้นเต็มเลย
この
ถ้าเต้นเอาไว้เกลียน <laughs> อีโมจิที่แปลว่าแบกหลังหักใช่เหรอ อีโมจิไหนอีโมจิมันอยู่ไหนวะนี่เหรอ รวมตัวรวมตัว
やっぱ俺も走ろうっと。
แล้วผมกลางเองแล้วกัน
ถอย
แล้วผมไปเอาเลสต่อช็อตนี้ แต่ก่อนที่ไปเอาเลสผมว่าเอาล่างก่อนดีกว่า ไม่ออกมาวะ
癖になる。
หมด skill เรียบร้อยหมด skill หมด skill โคตรแรง โคตรแรงแล้ว rune ผมมันแรงอยู่แล้วไง เมื่อกี้คนดูใครเข้ามากับผมนะผมไม่ได้ดูชื่ออะไม่รู้ว่าใครนะไม่รู้ใครเล่น
いいから先を急ごうぜ。今から追いかければ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยด้านบนไม่นะ โอ้ โอ้ยโอ้ย warp สวย warp สวย
โจมตี ซิล
เอ้ยโอ้โหมัน กลับไปได้อะ อึ๊บอึ๊บ อ๋อไปแจงคนดูแล้วก็ใครอีกคนนึงนะไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นไร
やっぱ俺も走ろうっと。
ระวังพุ่มไม้ด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอ้ยมันจะเอาด้านบน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ๋อคือมวยเข้ามาใช่ไหม
音殺して動くの。
ฮึบฮึบ skill หนึ่งวะเนี่ยไม่ค่อยเห็นผมอยู่ในพุ่มวะเนี่ย หูสามคน เคลียร์ก่อนแล้วกัน ผมว่าผมไปเล่นบนดีกว่าวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กดดัน carry แต่ carry เราโดนกดดันไงเฮ้ย warp สวยเอ้ยโดนขาดอะไรวะนั่น
いいから先を急ごうぜ。
ยกโดนผมอีก
今から追いかければあと。
โอ้โหผมจะรอนี่ดันสวยครับ ดันสวยครับดันสวย รอเคลียร์บนอีกรอบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้
ยังไม่พร้อม
ไปละ ไปละอากร ไม่ได้หรอกไม่ให้ <laughs>
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่ให้ครับไม่ให้เอ้ย
ถอย
An ally has been defeated. ナイフよりよく切れる。
เฮ้ย ชน ช่วยช่วย
skill ultimate พร้อมแล้ว
เฮ้ยโดตีไม่ได้วะไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคครับผมตีไปตีไปตีไป
いいから先を急ごうぜ。今から追いかければまだ間に合う。
มีใครมาการกลางไหม นี่ไงแปลงร่างฟับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แล้วก็โดนผมไงผมช้อนหน้าเข้าไป เฮ้ย อย่ารอดอย่ารอดอย่ารอด มา flicker มันไม่มี flicker ด้วยบอกเลยช็อตนี้
俺の指
ช้อนหน้า
ナイフよりよく切れる。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โจมตี
เฮ้ยป่าไม่ถึงเอามัน flicker ไปแล้วโอเค หลบนะ ulti ใส่พี่แจ้ดิป่าเข้าไปเรียบร้อย
面白い。
ก็เรียกว่าซิกแซกในพุ่ม เอาไปไหนวะ วับบงวับบู เอา
ま、当然
รอบนี้กูมีซีเนียลบัฟพลัง โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยถอยกลับที่เดิม <laughs> ป่าทีเกือบตายเมื่อกี้นะแพนด้า เกือบตาย นี่แค่คี 10% นะเนี่ย ผมเซตเคียวเซตเกิดด้วย
やっぱ俺は走ろう。
มีใครเอ้ย เกือบละ เฮ้ยมันรู้ไหม เอาดิ อึ๊บเอ้ยตีทีหนึ่งเอ้า โอ้ยอะไรเดียว อย่างโยนนี่เอฟเฟกต์การตายนะฮะดูเอ๊ะอันนี้คือผมจะรีวิวเอฟเฟกต์การตายนะฮะ ชอบเสียงตีอะเสียงตีมันดีอะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ก่อนไป เราได้ทั้งนายได้ทั้งกรใช่ไหม
音殺して動く。
ตีตีตี
試してやる。
<laughs> ตัวเดินอย่างเงี้ย แล้วผมเลือกผมแค่ครึ่งหลอดเองไม่มีขี้ป่ายฟาร์ม โดนปะเนี่ยซีเนียกูไม่เป็นไรอย่าซีเนียวาร์ปลงเรา นั่นแน่นะไอ้จิ๊บไม่โดนเหรอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นี่มันเคลียร์โอ้โหไม่เคลียร์อย่างไว
やっぱ俺も走ろうっと。
ไม่แตกว่ะมาไวจัด
この
ใจเย็นนะ ลงสวยลงสวยแต่ ไม่รอด
癖になってんだ。
<laughs> ชิบหายแล้วขึ้นบ้านเขาไม่ได้อีกแล้วอะไรวะเนี่ย
電光石火。
ขึ้นบ้านเขาไม่ได้
いいから先を急ごうぜ。
มันไม่หลุดเลยอ่ะมันไม่หลุดตำแหน่งเลยมันยืนกันดีจัดคืออะไรวะเนี่ย คือมันยืนกันดีจังอ่ะไม่จะตายน่ะ เอาหมดแล้วน่ะหมด skill แล้วน่ะ ยกไปแล้วเอ้ยอะไรอ่ะ
โจมตี ลัมเบอร์
ตายสองแต่ว่าไวโอเราตายไงประเดี๋ยว
やっぱ俺も走ろうっと。
ไวโอเราตาย
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate
เฮ้ยจ้า
ยังไม่พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม
ปึ๊บ อุ้ยนึกว่ามันจะโดดมา เฮ้ยยกด้วยเอาคลองเลยคลองเลย
โจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
ยกด้วยยกด้วย
電光石火。
เฮ้ยแม่งรีพอดีป่ะอ้าวนึกว่ามันรีพอดี โอเคโอเค เกือบหลอนละ
電光石火。
มันกรุ๊ปกันว่ะ ต้องถอยต้องถอยเฮ้ยลัมเบอร์เล่นดีจังอ่ะเอ้ย
skill ultimate พร้อมแล้ว
จะเกินไปหรือเปล่า
やったぜ。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยกไปแล้ว โอ้โหยกกระหม่อมเอ้ยเอ้ย โอ้ยไอ้สุโอ้ยโจ้
Let me get a bigger gun.
ยังไม่ตายอ่ะ กลับแล้วเพื่อนเล่นเลยเล่นแล้ว
完全に目がAlly has been defeated.
เฮ้ยสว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 ย
感じかな。
ให้ได้สักคนเถอะชิบหายแล้วไม่สวยละ
เรียก
ชิบหายแล้วตายหมดแล้ว เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้มาตัวหนึ่ง ยิงสวนระเบิดเอ้ยได้มาสองตัวกูโดนตีด้วย
Double kill.
เลยกูตรึงเลยกูตรึง แล้วผมสวนซิลเลยจังหวะนี้ปั๊บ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 หลบหลบก่อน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  ซิลมี ulti แล้วชัวร์เมื่อกี้ผมว่า
ナイフよりよく切れるから。癖になってんだ。音殺して動くの。
มันหนาซิลอะซิลหนาเฉย พี่ว่า skin นี้กับ skin เมะไหนสวยกว่าผมว่า skin นี้เมะสวยกว่าแต่ skin นี้ดูผิวกว่านะ ไม่รู้มันสวยคนละแบบอะอย่าง skin เนี้ยมันผมชอบเสียงตีมัน skin Dimension ไม่ค่อยชอบเสียงตีมันเท่าไหร่
いいから先を急ごうぜ。
แต่เอฟเฟกต์มันอลังการกว่านะคิดว่า
今から追いかければまだ間に合う。
ผมว่าดันบนก่อนดีกว่า
skill ultimate
ナイフよりよく切れる。
พร้อมแล้ว
แล้วจะจบยังไงอ่ะอย่างเงี้ย
やっぱ俺も走ろうっと。
มาเล่นกันดีเกิน ไม่บับบูฉัน
よし、ジャストミート。
มันกันบ้านกันเก่งอีกแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมได้เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาแต่ตอนนี้เราขึ้นบ้านไม่ค่อยได้ว่ะขาดตังค์อีก1,000หาตังค์ก่อนดีกว่า ดาร์กก็จะเกิด
いいから先を急ごうぜ。
แล้วมันกรุ๊ปกันดีจัด
今から追いかければ
เกาะสะท้อนหนึ่ง
まだ間に合う。
ยิงสวยยิงสวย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  นี่ไม่ตายว่ะ หลบไปอยู่ด้านหลัง ตายตายติขี้ติขี้ อย่าอย่าอย่า เฮ้ยสวยสวยเป็นยังไงอะพลังนาคอตีแท้งอะ
Has been defeated.
นาคอตีแท้ง เอาเอวให้แล้วพี่โอเคครับผมเอ้ยเราไปได้ปะวะ
やっぱ俺も
เฮ้ยคองคองคอง
Let me get a bigger gun.
คองคองมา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 คองครับ ที่ผ่านแล้วผมแทงด้วย เฮ้ยไม่ตีเหรอ ไม่โอ เฮ้ยเวโอได้เข้ามาได้ไหมอะ
Defeated.
โอเค ซีเนียล อ้า เกือบดีนะซีเนียลวะ
完全に目が覚めた。
เกือบแล้ว
解放されたって感じかな。
ถึงก็ยาเลยเมื่อกี้ ปล่อยไหนดีวะปล่อยบนเลยดีกว่าเนาะ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่ skill ultimate
หวาดเสียวจริงเลยเอาคองเนี่ย
まだ間に合う。この
เมื่อกี้ไวเลสน่ากิ้งเข้ามาแทงให้หน่อยสลับกันแทงหน่อยนึง
ช่วยดู skill ultimate ซีเนียพร้อมแล้ว
ไปแล้วครับผมตอนนี้ผมขึ้นบนแล้วนะฮะจังหวะนี้ นี่ไงผมสวนไงจังหวะนี้ อึ๊บโอ๊ยเสียเกิดเลยเหรอ เออ เสียเขี้ยว
完全に目が覚めた。
เดี๋ยว นึงนะ
โจมตีบ้านศัตรูแล้ว
อุ๊ยไม่เรายังดูเลือดไม่พอเลยเพื่อตีบ้านเร็ว เรามาตัวเดียว แลดตีบ้านเร็วแล้วคีบมันไม่เข้าบ้านวะ แล้วสู้เขาสู้เขามวยไทยมวยวัดมวยอะไรอะ ลาบิก้าไม่ใช่มันชื่ออะไรวะกอน แม็กผมจะหมดลืมตึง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 โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดกริ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย